สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูครับงาน เปิดตัวของบริษัทชิวต้าซือนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ ทำอาหารจีน frozen นะครับ พอดีเขามาเปิดสาขาที่ใน12ปันนา แล้วก็เชิญบรรดาเจ้าของร้านอาหารนะครับ แล้วก็บรรดาเชฟนะครับ เข้ามาดูสินค้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในงานพร้อมกันครับ ครับมาดูตัวอย่างสินค้านะครับ นี่เป็นปลากระพงนะครับ ปลากระพงตัวนี้เป็น frozen มานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นคอหมูย่าง นี่เป็นคอหมูย่างนะ เดี๋ยวเราจะดูอาหารที่เราพอจะรู้จักนะครับ คอหมูย่าง อันนี้เป็นอะไรนะนี่เป็นอะไร
หมูเอาแบบเนื้อ
เนื้อเหรอนี่เป็นเนื้อนะ
เนื้อที่มีกระดูก
เนื้อที่ติดกระดูก อันนี้คืออะไรครับ
นี่กระพงนี่ก็จะเต้าหู้อะไรเต้าหู้แห้ง
อ๋อนี่เป็นเต้าหู้แห้งนะครับเป็นเต้าหู้แห้ง
อันนี้ขาหมู
นี่เป็นขาหมู ขาหมู ขาหมู อาหารพวกนี้เป็นอาหารรสชาติจีนหมดเลยนะครับ นี่เลยครับมีอะไรน่าสนใจ
อันนี้เป็นทะเลรวมเนาะอันนี้ บะจ่างอ่ะเรียกว่าบะจ่างที่มีข้าวเหนียว
อันนี้เป็นบะจ่างนะครับบะจ่าง หนังปลา
หนังปลา
ครับหนังปลา
อันนี้เป็นเนื้อทอด
อันนี้เป็นไก่ต้มนะ
ตัว
ไก่เป็นตัว
อันนี้เป็นพริกจีน
ครับ อันนี้เป็นพริกของทางจีนนะครับรสชาติจีน
อันนี้เต้าหู้ผงเต้าหู้เต้าหู้
นี่เป็นผงเต้าหู้ น้ำเต้าหู้นะครับน้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้
แล้วก็นี่เป็นทั้งหมดตัวอย่างอาหารที่เขา มาดูตัวอย่างอาหาร นี่เป็นเจ้าของนะครับ เจ้าของชื่อไอ้แก้ว ไอ้แก้วนี่เป็นคนจีนนะแต่ว่าเป็นคนไทยลื้อ พูดไทยได้นิดนึง เรามาดูอาหารต่อ
อันนี้ทำจากเมื่อกี้แหละ 这个就是那个你做的大湾
ส่งแล้วก็ถ่าย ครับ ก็เป็นอาหารจีนที่เราสามารถทำง่ายๆได้ในที่บ้านนะครับ ซึ่ง ราคาก็ไม่แพงนะครับ แล้วเรามีโครงการที่จะนำสินค้าพวกนี้นะครับ เข้าไปที่ประเทศไทยนะครับ ก็คอยติดตาม แล้วก็คอยมาชิม อาหารจีนที่ ทำง่ายนะครับแต่รสชาติยังเป็นของจีน วันนี้เราก็มา งานเลี้ยงด้วยนะ ไวน์นี่เป็นไวน์บริษัทของบริษัทซีพีประเทศไทยบริษัทซีพีประเทศไทยมาลงทุนทำไร่องุ่นนะครับ แล้วก็โรงงานผลิตไวน์ที่เมืองซีซานนะครับ ประมาณ 30 กว่าปีนะครับ แล้วผู้บริหารที่ดูแลโครงการเป็นคนไทยนะครับ เป็นคนเชียงใหม่ด้วยครับ นะครับ เป็นคนแม่อายนะครับ คนนี้เก่งมากเลยนะครับ ไวน์ทุกตัวเขาเป็นคนคิดค้นนะครับ เป็นคนที่คิดสูตรขึ้นมา จนมีชื่อเสียงในประเทศจีนนะครับ ตัวนี้สองตัวเนาะ นี่ก็เป็นอาหารจีนนะครับที่เราเรียกว่าโต๊ะจีนนะครับ โต๊ะหนึ่งก็จะกินกันประมาณ 12 ถึง 20 คนนะครับ ซึ่งอาหารก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ มีประเภทอาหารเนื้อสัตว์นะครับ เป็นพวกเนื้อแกะนะครับ อาหารทะเลนะครับ พวกผัก พวกเป็ดนะครับ แล้วก็มีพวกเกี๊ยว ขาหมูตุ๋น อาหารทอด อาหารตุ๋น คือโต๊ะจีนเนี่ยจะรวมอาหารทุกอย่างนะครับ ซึ่งประเทศจีนนะครับ ถือว่าเรื่องอาหารก็มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ อาหารจีนนะครับ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาชิม มาดูอาหารนะครับ